ค่ะพี่น้อง มา พาไปเบิ่งพี่หลงออกไฮ่เด้อค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งทางออก ระทึก โอ้ย พุ้น รถอยู่พุ้นพี่น้อง ไกลๆ ซูมให้เบิ่ง กำลังสิออกจากป่า โอ้ สตาร์ทเครื่องแล้วพี่น้อง เบิ่ง บักอย่างสูง พุ้น น้ำ ทางสิออกมานี่แหละค่ะ พุ้น รถกำลัง โอ้ ข่อยคือสิเบิ่งได้นี่ เอ้า โอ้ย โอ้ ควันกุบเลย รถคีบอยู่ดากวะ แม่ง ควันไงกุบมา โอ้ย ก็ให้ข่อยมาถ่ายคลิปให้ ข่อยจะมาสิกล้าถ่ายกล้าเบิ่งนี่ เอ้า พุ้น โอ้ มันเป็นหยังล่ะ รถคีบกูบ่ไปอยู่ดาก รถคีบคือบ่อยู่ดาก ควันไงกุบอยู่พุ้น นี่ภาพซูมเด้อพี่น้อง ข่อยอยู่ไกลๆ พี้ ข่อยอยู่ไกลๆ ถ่ายคลิปอยู่ทางสูงพี้ ให้รถมันขึ้นมาทางพี้ ก็คือบ่เอารถคีบดึง นี่เด้อค่ะพี่น้อง ระยะทาง ทางขึ้นมาทั้งสองข้างก็สิเป็นน้ำหมดทั้งสองข้าง สูงๆ ฝั่งพุ้นก็น้ำเด้ นี่ฝั่งนี้น้ำ ฝั่งทางพุ้นก็น้ำคือกัน น้ำหมด สูงไปทางพุ้น เป็นคลอง เป็นน้ำ ทาง พี้ มีแต่น้ำ พุ้น รถมันสิออกมาจากพุ้น เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่ ซูมให้เบิ่ง โอ้ย ตาย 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 ข่อยจะมาสิเบิ่งได้ โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย ข่อย แม่ง โอ้ย มาแล้ว โอ้ย สูงแฮงแท้ โอ้ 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 โอ้ย ต้นไม้บังแน่เด้อพี่น้อง ข่อยยืนอยู่พี้ โอ้ แม่ง มาแล้วพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 เอาฉันมาถึงเมืองได้นี่ นี่มื้อนี้ก็สูงเด้พี่น้อง ขึ้นสูงเด้บัดนี้ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเกียร์ ขึ้นสูง โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 เปลี่ยนเกียร์ เป็นหยังล่ะ โอ้ โอ้ย มา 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 เป็นหยังก็จังจอดเดี๋ยวนี้ ไม่ ไป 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 เอ้ย มันเปลี่ยนเกียร์อีกที เป็นหยังน่ะ เร็วๆ โอ้ย โอ้ย มันยังจะสูง โอ้ย บ้าตัวนี้ เป็นหยังค่อยจังจอดเปลี่ยนเกียร์ คืออีหยังดูแท้เดี๋ยวนี้ ยังจะสูงอยู่
โอ้ มันหลุด
โอ้ย
เกียร์มันหลุดตัวไหน เกียร์
เดี๋ยว โอ้ย